ขอแลกทั้งใจแค่ได้รัก
หมดเวลาการแข่งขัน
โค้ชครับพวกเราชนะแล้วครับ
เก่งมากครับทุกคน
ครับโค้ชแฟนโค้ชบอกว่าจะพาพวกเราไปเลี้ยงไอติมครับ
พี่เขาไม่ใช่แฟนโค้ชหรอกนะครับ
ถ้าเขาไม่ใช่แฟนก็ต้องเป็นเมียโค้ชเหรอครับ
นี่ แดดใหญ่แล้วเราอะ
เด็กๆ งั้นใครอยากกินไอติมยกมือขึ้น งั้นก็ไปเก็บของเลย แล้วเราจะไปกินไอติมกันไป
ผมต้องขอโทษแทนเด็กๆด้วยนะครับ
เรื่องอะไรคะ
ก็ เรื่องที่เด็กๆคิดว่า เราสองคนเป็น
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวฉันขอตัวไปดูเด็กๆก่อนแล้วกันนะคะ
ครับ
แด่ชัยชนะของลัคกี้ทีม นี่ของคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เด็กๆน่ารักดีนะคะ
ครับ
พี่สาวครับ
คะ
ถ้ากินอันนี้หมดแล้วขออีกได้ไหมครับ
ได้ครับ
ไทย
ครับอุ๊ย ขอโทษนะคะ ลืมหมดเลยขอโทษนะคะ
นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ นี่คุณเลิกยุ่งกับผมสักทีได้ไหม น่ารำคาญ
คุณเป็นอะไรอะคะ ฉันแค่อยากจะช่วยคุณ
ผมไม่มีอะไรให้คุณช่วยแล้วล่ะครับ คุณกลับไปได้แล้ว แล้วก็อย่ามายุ่งกับผมอีก ผมไม่อยากเห็นหน้าคุณ
ฉันไม่เข้าใจว่าคุณเกลียดฉันเพราะอะไร แต่ต่อไป คุณไม่ต้องสอนให้คนอื่นมาบอกรักฉันอีก ฉันไม่อยากฟัง
ไทย ผมขอโทษนะครับ ที่ผมต้องทำแบบนี้
คุณไทย
คุณมาทำอะไรที่นี่
ฉันมาทำธุระค่ะเดี๋ยว ขอตัวนะคะ
เดี๋ยวสิ ผมไปส่ง คุณจะไปไหน
ฉันทำธุระเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันจะกลับบ้าน
เดี๋ยวผมไปส่ง
ไม่เป็นไรค่ะฉันกลับเองได้
ผมบอกว่าเดี๋ยวผมไปส่งไง กลับดีๆนะครับ
ค่ะ
คิดจะตามมาแย่งอะไม่มีทาง